วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ คอสโมบาซ่านะครับ เวลา 4:30 วันนี้มีบอลเตะ เมืองทองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูน แต่ว่า 5:30 อุณหภูมิประมาณ 40 องศาตอนนี้ แล้วก็ เป็นสนามที่เดินทางสะดวกสบายที่สุดในประเทศไทยนะครับ ปีหน้าก็มีรถไฟฟ้าเข้ามาถึงนี่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ สำหรับทีมเยือนนะที่มาจากต่างจังหวัด ที่ไหนก็แล้วแต่
เธอดูผมเธอดิ
แล้วแบบว่าอยากไปหาที่รอก่อนบอลเตะนะครับ มีห้างที่ชื่อว่าคอสโมบาซ่านะแอร์เย็นของกินเยอะ ขอไปหาอะไรกินก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในสนาม นี่ตามสูตร หัวบาน ไม่ใช่สีใช่ไหมพี่
นะคะทฤษฎีเยอะ
ลูกดอกไม่ดีอะไรนะ
น้ำแดง
ไหนกินดิ น้ำเลย
น้ำเปล่า
เออน้ำแดงอะไรบอกใส่สีหลอกกันนี่หว่า จืดชืดเลย นม เฮ้ยเราเยอะมากเลย เชื่อ เฮ้ยมันคึกจังวะ เข้ามาในสนามแล้วครับเกมเริ่มแล้วด้วยแต่ว่า เป็นโซนใหม่ที่เราเคยนั่งกำลังตื่นเต้นกับมุมมองที่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่แล้วก็มีแฟนบอลตัวจิ๋วมา เกือบ20 คน คือคักดีวันนี้ ร้อนไปนิดนึงเดี๋ยวพาไปดูว่า เป็นไงบ้างกี่เมตร
3-2
เฉือนๆนะ เต็มที่ให้ลูกหนึ่งพอเพราะว่าลำพูนเขาดี 1-0 เฉือนเฉือน เฉือนหนึ่ง ดังกว่านี้ดังกว่านี้
ใกล้กับสกอร์บอร์ดด้วยประตู
มันชนเสาพอดี นั่งฝั่งนี้
แม่งเล่นฝั่งโน้น
นั่งฝั่งนู้น
แม่งเล่นอยู่แถวเนี้ย
<laughs>
จบครึ่งแรกครับอย่างกับจบเกมเลยครับ กรรมการวิ่งเข้าหานักเตะ เฮ้ยกรรมการวิ่งเข้าหานักเตะ
นี่โค้ชวิ่งเข้าหามา
โค้ชปีกรรมการเลยครับตั้งแต่จบครึ่งแรก ครับ0-0ตึงเครียด แล้วมันก็จะจบ 1-0 แหละ เดี๋ยวก็ เปลี่ยนสำรองลงมายิงเล่นโฉบฉาไปหน่อยวันนี้
เริ่มคูณสองแล้ว แต่พิธีกรเรา หาอะไรกินอยู่ไหน
โดนนำ 1-0 ครับ อะไรมึงนอกเกมเอง เอาเว้ยตื่นแล้วเว้ย 1-1 เว้ยคุณลิงเบรกเว้ย ตื่นแล้วเว้ยตื่นแล้วเว้ย เฮ้ย เหลืออะไรอ่ะ เจ็บคอชิบหาย ดูครึ่งแรกกูจะหลับ เย็ดเป็ดแต่กลับมาได้นะครับ ขอเลยขอเสื้อพี่เคนเลยบอกพี่เคนขอเสื้อพี่เคนเลย มาไกลใช่ ไอดอลของน้องๆ
เด็กลำพูน เอาละ
เชียร์ลำพูนปะเนี่ย ชื่อทีมอะไรนะ ชื่อทีมอะไรนะ FC ยะลามาจากยะลาชอบใครในเมืองทอง ชอบใครในเมืองทอง ชอบพี่ตองโอเค
ถ่ายรูปเลย
ไปถ่ายรูปไปมาจากไหนเนี่ย
ยะลาครับ
ยะลา มาเชียร์ใคร
เชียร์เมืองทอง
ชอบใครในเมืองทอง
กวิน
กวินเราเล่นตำแหน่งอะไรเรา
ประตู
เป็นไงวันนี้มาดูครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกครับ
รู้สึกไงบ้าง
มัน
มัน แล้วมาอีกไหม
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไปลง YouTube ป่ะเนี่ยล้านวิวนะ
ชุบช่องอะไร
รู้จักพี่ป่ะ เดี๋ยวได้รู้จักแน่ ล้านวิวแล้วเดี๋ยวแท็กไปหาโอเคป่ะ
เร็วๆดิ
ทีมเลยนะชื่อทีมเลยนะ
FC ยะลา
ตั้งใจเล่นนะไว้มาลงสนามนี้ให้พี่เชียร์นะ จบไปแล้วนะครับก็เปิดคลิปในห้องแอร์แล้วก็จะมาปิดคลิปในห้องแอร์เหมือนกัน เกมโคตรมันนะครับครึ่งแรกหลับครึ่งหลังกลับมาชนะ 2-1 นะครับ แฟนลำพูนก็ น่ารักมาก สนุกสนานคึกคักนัดหน้าเจอกันที่สนามไหนนะครับฝาก คอมเมนต์มาแล้วกันถ้าอยากไปดูทีมอื่น ที่ไม่ใช่เมืองทองนะครับไปได้หมดเลยขอแค่คนดูชอบก็พอ ขอบคุณมากทุกการรับชม